สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญทิวาอินดอร์นะคะ วันนี้ต้อมจะชวนทุกคนมาทำพิซซ่ากินกันค่ะ เริ่มจากการทาซอสพิซซ่าให้ทั่วแป้งเลยนะคะ แป้งนี้เป็นแป้งพิซซ่าสำเร็จค่ะ หาซื้อได้ตามแมคโครนะคะ หลังจากที่เราทาซอสทั่วแผ่นแล้วนะคะ เราก็โรยชีสลงไปบางๆนะคะ เราจะโรยก่อนครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เกลี่ยให้ทั่วแผ่นเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเครื่องหน้าที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะคะ เรียงให้ทั่วทั้งแผ่นเลยค่ะ อันนี้เป็นปูอัด แล้วก็เราก็เรียงไส้กรอกลงไปตรงช่องว่าง พยายามเรียงให้มันทั่วทั้งแผ่นนะคะ บางทีเราไปกินที่ร้านน่ะ ที่ไหน บางทีอ่ะเขาไม่ใส่ตรงขอบนะคะ เรากินตรงขอบบางทีได้กินแต่แป้งนะคะ เนื้อก็ไม่ได้กินเนาะ อันนี้เป็นแฮมนะคะ ใส่ลงไปเลย เราทำกินเองเราไม่ต้องสนใจนะคะว่าเราจะมันจะเยอะแค่ไหนนะคะ เราเน้นความอร่อยค่ะ pizza ของเราต้องหนักเครื่อง แต่ถ้าทำขายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ต่อไปก็เพิ่มรสชาติด้วยสับปะรดนะคะ สับปะรดเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราอ่ะไม่เลี่ยนนะคะ เวลาเรากัดกินโดนสับปะรดเนี่ย มันจะเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ มันก็จะทำให้เราอ่ะแก้เลี่ยนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกนะคะ พริก อันนี้เป็นพริกยักษ์นะคะ พริกเขียวกับพริกแดงนะคะ เพื่อเพิ่มสีสัน แล้วก็เวลาเราอบออกมานะมันจะหอมมากเลยนะคะ หอมทั้งพริก หอมทั้งหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็เอาใส่กระจายกระจายกันไปนะคะ และหลังจากนั้นเราก็เอาชีสที่เหลือโรย โรยให้ทั่วเลยนะคะ แล้วเราก็โรยด้วยออริกาโนแล้วก็พาสเล่นะคะ เพิ่มความหอมเนาะ ใครชอบมากน้อยยังไงก็โรยเข้าไปเลยค่ะ ตามใจเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปเข้าเตาอบนะคะ ต้อมใช้หม้ออบลมร้อนนะคะ ใครมีเตาติ้งก็จะใช้เตาติ้งก็ได้นะคะ ถ้าใช้เตาติ้งก็ใช้ไฟบนล่างแล้วก็เปิดพัดลมด้วยเนาะ อันนี้ใช้ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา แล้วก็อบประมาณ สิบสาม นาทีนะคะ อ่า อบเสร็จแล้ว โอ้โห หน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ เครื่องหน้าของ pizza เนี่ย เพื่อนๆอยากกินอะไร เพื่อนๆชอบกินอะไร เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ใครอยากจะใส่เป็นกุ้ง เป็นปลาหมึก เป็นซีฟู้ด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถเปลี่ยนได้เลย แต่ว่ากุ้งกับปลาหมึก ถ้าจะเอามาใส่ก็ต้องทำให้สุกก่อนนะคะ ด้วยการลวกให้มันสุกก่อนนะคะ โอ้ ชีสยืดเลยนะคะ น่ากินไหมคะทุกคน ลองเอาไปทำกินกันดูนะคะ และใครที่ลองทำแล้วเป็นยังไงบ้าง มาเล่าให้ต้อมฟังได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม อ้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ